สวัสดีครับนานาพบกับผมดุก Hangover Fishing กันนี้แล้วนะครับผม ช่วงนี้ไม่ได้มีผลงานให้นานาได้รับชมกันเลยนะครับผมออกตกปลานี่เฮลทุกครั้งเลยนะครับผม วันนี้ก็กำลังจะออกไปตกปลากับไตยักษ์นะครับไปขึ้นเรือที่ท่าเรือบ้านน้ำเค็ม กันเหมือนเดิมนะครับทริปนี้เป็นทริปลักเลียบนะครับ ลักเลียบแต่ดูดูเมฆกันก่อนนะครับนะ มาเป็นก้อนเลยนะครับ ไม่รู้จะเลียบไหมนะครับแต่ว่าปลาดีแน่นอนช่วงหน้าฝนนะครับ ตอนนี้เข้าหน้าฝนกันเต็มตัวแล้วนะครับผมรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ วันนี้ไปกับกุ๊กปลาหมุกแล้วอีกคนก็ได้นะครับผม อยู่ที่ตลาดบางมงครับแวะซื้อข้าวครับผม วันนี้ก็จะไปเล่นงาน microjig กันนะครับกับอาจจะแค่กระมงเกาะพานะครับผมก็พาอุปกรณ์มาสองคันก็ ใบเกาะพาหรือว่าจิกเนี่ยครับสองอย่าง ครับเดี๋ยวไปเจอกันที่ ถาขึ้นเรือครับวันนี้ต้อง ต้องม่านนะครับเพราะว่าเมื่อวานตะยัก ได้ไปเต็มๆนะครับผม นะครับ เออครับ ตอนนี้อยู่บนเรือแล้วครับ วันนี้ครับตะยักครับ ตะยักมีแฟนบนบื้อบ้างวันนี้จะพาไปไหน
เกาะพระทองครับ
โอ้ไปไกลเลยนะ
ครับผม
มีบ้ามา เดี๋ยวไปตามดูกันครับไปไตว่าไปเกาะพระทองครับผม ถึงไม้แล้วครับผมไม้แรก เกาะพระทองครับ อันเกาะเกาะปิงครับผม ใช้เวลาเดินทางเข้าไม้นะสองชั่วโมงเลยนะครับ นั่งนั่งรับรับ นอนนอนเล่นมา
ดูก็ตีพนังขวาตีป๊อปไปเลย
วันนี้มีเรื่องนิดนิดน้อยนะครับผมเดี๋ยวมาตามดูผลงานกันครับ ได้แค่เด้อแค่เด้อ เอาไม่แค่ก็แค่นะโอเคครับผมไปลุ้นกัน นึ่งลำเรือ ยิกยิกยิกอุ้ยเสียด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  ยิกขึ้นมาเร็ว ยิกยิกยิกอุ้ย เสียดเสียดเสียด เสียด ตัวใหญ่ได้แล้ว
ขึ้นมาไม่กัดเลย
โอ้ยิกขึ้นมาผิวน้ำเลย
นี่ไอ้ไอ้ใต้ท้องก็มี
เนี่ยใต้ท้องเนี่ยมันลงไปใต้ท้อง เชื่อเยอะไม่กัดนะ ตามขึ้นมาตัวนึง
โอ้เลยกูบุกหลุดแล้ววิ่งแล้ว
เอาแล้วมาแล้ว
วิ่งแล้วตัวเล็กตัวเล็กของเรือ
จริง อ่ะเหรอลูก
เอาเข้าใต้ท้องแล้วจุ่มคันลงไป
ลงไปเออ
ส้มก็ยังไง มันได้ส้มกัน ส้มสองตัวได้ตัว มาลุกครั้งเดียวตัว
ตัวเล็กโดนทีปลาหมึก
ตอนนี้ไตกำลังทำเรือให้นะครับ
เอ่อไอ้แล้วสวิงมึงได้
กลางน้ำ
เสียด
งงเชื่อปนั้นไม่กัดเลย
ทำไมกัดเต็มเลย
เชื่อถือใจเนี่ย
ฮะ
เชื่อถือใจเนี่ยกันเนี่ย
นี่ก็ตัวจ้าจีนนะ เอาหนึ่งวันรุ่น
ใช่ชับใช่ไหม
ใส่ชาไปใส่จบเนาะ สามร้อยเมตรห้าสิบบาทนะ
เหยื่อตัวยี่สิบบาท นั่นนะ
ตุ้มตัวตายเป็นดูด้วย
มาเร็วเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่แต่เบ็ดอะไรนี่
ข้าวข้าวมุงเว้ยมุงเผาเว้ย
เอา
หืม
มุงเผามุงเผา
เสียดเหมือนกันกันหมงเผานะ ไม่วะ
เนี่ยการหลังคาเนี่ยตัดอ้ออะไรได้ไหม
ไม่ใช่หมงเผาเว้ยมาเลี่ยมเลี่ยมชมไหมไม่ชมกับเบียร์นะ
ได้ครับ ไม่ ซับขันนอกถึงไหม
ชมเว้ย
ชมมือ
เออ
ชมจริง
ตัวนี้ประมาณสามโล สองโลไปถึงสามโล
แต่เสียดตามมานะไม่กัดนะเชื่อเยอะ
วิ่งในข้าวไหม
ข้าวข้าว
เชื่อเยอะแต่ไม่เอาเอาเติร์กไหมอะ
วิ่งก็ได้เดี๋ยวเหนือเสียนะ
ไอ้ยะ
เป็นเยอะกว่านี้
แต่มาตัดไม่มีฝีมือ ล้วนๆ เบ็ดกระตาตามบัด
ฝีมือสำคัญ
ใช่
สักสองรู้ว่าอะไรนะ
สองโลไปถึงสามโล
เหยื่อจีน ไส้จีน
ชกจีน
ชอบจีน
จีน
คนก็จีน
โลจีน
ได้ตัวนี้ ชมงาม
ฟังเชิดชม
มาแล้วตัวที่หนึ่ง
ว่างเลยนะ
เหยื่อจีนนะ
เชื่อเด็กเขาครับ
อ่าดิง
มันเร็ว
มันแล้ว
เดี๋ยวผมจะเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเป็นตัวต่อไป
ใหญ่ไหมครับก็ได้
ได้ครับ
เห็นได้
อาจจะเป็นกาวไว้ฟังฟังจะเสียงลมกันผัด ด้านใต้ผี
ได้เร็วด้วยครับ
ดู
เดี๋ยว
โอ้
เดี๋ยวก็รู้เลยครับ
สองตัว
ใช่ไหม
โอ้พี่อุ้ย
นี่อะไรมาจ้าจริงไหมฟังจ้าเสียงลมเนี่ยมันผัดป้านใต้ผีรู้ไหมเขา
โอ้พี่อุ้ย
อะไรมาจ้าตัวจริงเลย
เกาส้มเกาส้ม
เอาส้มโกส้ม
กินจิกตัวหนึ่งกินนอนผงไทยตัวนึง
ได้ต้มดีก็ได้ปลาหมู
ขึ้นเดือดผิวน้ำเลยนะครับเดี๋ยวไตพาขี่เรือไป แคดหน้ามัน ตอนนี้เถียงเนี่ยยังไม่ได้ตัวเลย นะไม่รู้กองเห็นไหมนะผิวน้ำนะครับ มีนกลงอยู่ เดี๋ยวเราจะแคดห้าที่ลูกป้าเดือนเลยนะครับ นะพุ่งนกนะครับ
อ่าไอ้มึง อ่า หน้าโยน เรียกเรียก มัน ก็อยู่ นี่ลองกินหมดดีแล้วตอนนี้ นี่ก็ลองโอ้ยทีเดียวอยู่เลยนะกูนะ นะ เดี๋ยวมันมีตัวถึงมันวางรอกู เรียกสักทีก็อยู่ ลุกเอา ถึงเลย พอได้เลยนี่ ถึงแล้วก็บู๊
ถึงไหมวะ
โอ
โอ้โหเดือด้จัด เดือดสุดๆ โอ้โห
อูนั่นเยอะ
เดือดจัดจัด
เอาเร็ว
โดนแล้วข้างล่างโดนแล้วไตยักษ์
ได้ไปท้ายไปฝั่งนู้นเลย
เดี๋ยวไอ้ผมต้องอ้อมเลยผมยกเลย
เดี๋ยวโอมเถยอันนี้ถึงเหมือนกันเนาะ
โดนโดนแล้วเหมือนกันโดน หนักอยู่หนักอยู่
เขาคิดได้ไหมเลย เขาคิดได้ไหม เขาคิดได้เลย แล้วผมเล่นในดูก่อนในก่อนเราต้องแย่งเลย
ไฟมาไม่สู้เลยวะ
ข้าวมงมงไง
งูเนาะ อย่ามองนะป๊อปว่า
เรือจะมองเดือด ตั้งเรือ อยากกินก่อนไม่ได้เดี๋ยวเรือหาเอบันได
กินไหมอยาก กินยัง
โอ้หนักอยู่เว้ย
ลุกว่าโอ้ไม่ฟังดูโอ้
เดี๋ยวผมเอาที่เอา
มันกินมาเดี๋ยว
เออมันตาม
เอาไปให้สีจิ๊กเหรอ
โอ้โยโย
มอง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 
เหมือนนี่เลยวะ
มาซ่าน
อย่าโดนตี
ได้เลย
อัดไม่ขึ้นทีนี่
เอายุ่งหลังเหรอ
อัดไม่ขึ้นเลยนี่
โอ้โห โน่นไม้วะ เนี่ยตังเลย
กระมงเผาโอ้ย ขอบคุณครับ ใส่เติบตัวนี้
โอ้ย หมูเปล่าจริงก็ไม่เห็นนานนะหมูเปล่าเลือดนะ
ยอดเดือดนี่กัดไม่กัดไม่กัดปันไม่ครับ
โอ้ยเต็มเต็มเลย
กัดกัดกัด
พี่เทเทเอาเราวิ่ง
กัดเดินเลยเลย
เอา
เอาเราวิ่งดิ
ส่งตัวเลยได้ไหม
ยอมเลย
ได้ไหม ติด จ้ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ กัดไม่ใช่
คอยคอยแก้จังมันนะ
อ้า
กัดเนี่ย
ได้ อ้าวสองตัวเลยครับ
นี่ได้เป็นแท้
โอ้
ได้จบได้
กระมงเผาครับ
โอ้ไม่เอาแล้ว
เอาแล้วเอาแล้วโดนลำแล้วโอ้ยเก็บบอลดีวะ เก็บบอลก่อนเก็บบอล
เดี๋ยวแท้เราลง
กูอย่าแคบอาชีพมากู เฉมันไว้กูเฉมันไว้ เออเฉมันไว้ กูเฉมันไว้กูเฉมันไว้ ไม่มา ไปแล้ว
มาแล้วอีกหนึ่ง
ไปฝั่งนู้นเลยไปฝั่งนู้นเลยเดี๋ยวกูกดเอง
เวลานะเวลา
กูกู
เปิดแล้ว
ดูมันปั่นหัวไก่อยู่กู
ปันหัวไก่ปันหัวไก่
บ้าไม่พูดเพื่อน
ปันหัวไก่ปันหัวไก่ โอ้โหกินตั้งแต่ยังไม่ทันนั่นเลย คาดเลยแต่ว่า คาดเลย
กันเลยวะ
กินตั้งแต่ยังไม่ทัน
นั่นบ่แล้วได้ตั้งแต่หลังนึง
คาดเลย
เหนื่อยไหม
นี่อาจารย์ได้
เอ้า
กล้องผมเปิดอยู่มีมีไฟติดไหม ไฟแวบๆไหม
ไม่อะ
ตรงนี้ สีแดงๆไหม
เว็บเว็บ
นี่อาจารย์ได้นี่
กลับบ้านเร็วใช่ไหม
คิดว่าน่าจะกระมงนะ เพราะว่ามันกระตุก ไปคันกระตุก
เสร็จแล้ว
ไปตรงกันเลย
ดม
เอ้ย มาอีกหนึ่งแต้มครับผม
อืมมาจ้าจริงอ่ะยายก็
โอ้กินตัวนี้กินไม่เข้าปากกินออกปาก กระมงเผา เหยื่อจานใดสี่สิบกรัมไอ้เหี้ย
เยอะอาจารย์ได้ซึ่งของโตไป
ไอ้ยะโรนหาก็ลงไป
ตอนนี้ก็เถียงกันนะครับก็พอได้ตัวได้คนละตัวสองตัวนะปลาปลามงนะครับเจอปลากระมงเดือด
เมื่อก่อนนั้นมันเครื่อง
ก็แค่เขาห้าฟุ้งเลยนะครับ
เครื่องเครื่องอย่าง
ก็ได้กันมา
พริกให้เครื่องอย่างพริก
นิดหน่อยนะครับผม
เครื่องนึง
ก็วันนี้ก็
เออซึ่งใบที่ว่าไม่ พัดใส่
กินข้าวกันเส้นเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวก็จะไปหาไม้
เครื่องลา เครื่องลา ชอบ
ตกกันต่อนะครับผม ถึงเถียงปลาไม่ค่อยกัดนะก็ว่างรุนตอนเย็นอย่างเดียวนะครับ
ก็ไปถือบัญชีจีนแกไปต้มให้
เดี๋ยวตามดูกันต่อไปครับผม
ก็เอาไปพัดกองบางแกไปต้มให้
ว่าผลงานจะเป็นยังไงนะครับ
ใส่เครื่องลาใส่นี่เครื่องบักเพชร
ใช่
เครื่อง
แต่ว่าของเรามันเหมือนกับว่าเวลาแกต้มไม้
เด็กปีก
ตอนนี้ยายไม้มา ไม้หน้าบ้านแล้วนะครับ ไม้ไกลๆนะ เมื่อกี้เราเดินทางไปก็ปะทองนะครับใช้เวลาเดินทางสองชั่วโมงนะนี่เรากลับมาอีกสองชั่วโมงนะครับบ่ายสามแล้วนะครับผม ปลายังได้ไม่เยอะนะครับ ช่วงเย็นวันจะเข้าไปแค่ปลากระมงที่เกาะปลานะครับผม
ไหนเก๋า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 ต้องใจเป็น
ยังไงกุ๊ก
เยอะแยะ
เล่กันโวนคุณ
ขันกูแล้วนะ
ติดยังไงวิ่งแล้ว
ไม่วิ่งเลย
เก๋า
แอคชั่นคันคุณเด็ดนะ
ไม่ใช่เก๋าแล้ว
มองเปีย
มงแล้ว
ใช่ไหม
ไหนแล้ว
เบียเบียเบีย
เบียเบีย เป็นอะไรกัน อืม เบียใส่ถึงดู
ตัวตัววิอัดแค่ตาย
ไอ้เหี้ย เราถามอีกตัว
มาเลยก็เราเบียร์ติด
ดีบ้างเนาะ
ได้ได้ได้
<laughs>
เดี๋ยวก็เดี๋ยวเนี่ย เรื่องเปิดเปิด
วันนี้นะครับโอ้ ขึ้นเนื้อลงได้ไปถั่วมันนะครับไปสั่งไปได้ไตวิ่งให้ถั่วมันเลยพอเห็นว่าปลามันได้น้อยนะครับ ก็ห้าเกินเหนื่อยเลยครับไม่ได้ตัวนะครับวันนี้ได้นิดหน่อย พอได้แบ่งกันกินนะครับ ไตก็ยอมแพ้แล้วครับตอนนี้ ไตจิบเบียร์ กินซาซิมิปลาชนทะเลนะครับ จะเข้าฟังหลุดตัวไม่ยอมนะคนนี้ไม่ยอม บรรยากาศกำลังดีนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับวันนี้ วันนี้เฮลอีกแล้วนะครับ
ผมว่าแม่ผมเหยียบมันก็จะงอนะไอ้ร้อยตัวนั้น
ลาไปก่อนครับ